สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพจยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพจยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถผู้บริหารนะคะ ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะลดราคาลงมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะรถสไตล์ผู้บริหารตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Camry 2.5G ปี 2017 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของเรื่องราคานะคะ ลูกค้าดูท้ายคลิปได้เลยนะคะคันนี้ลดราคามาแล้วนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยสีดำสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตัวกลางจะเป็นโลโก้ Toyota นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างตัดขอบด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะทั้งสองดวงเลยนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับ ไฟ Daytime Running Light มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะก็มีระบบเซ็นเซอร์นะคะ อยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ได้ยางมิชลินมาพร้อมนะคะ ยางปี 2019 นะคะ ตัวยางนะคะ เราจะเปลี่ยนให้นะคะ ได้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่มาให้ด้วยนะคะแม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ กระจกนะคะของเขาจะได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีสัญญาณการขโมยมาพร้อม นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 4 จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Toyota ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ เป็นเครื่อง 2.5G นะคะ Camry นะคะ ตัวอักษรของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่ผู้บริหารพร้อมขายเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารราคาถูกๆอยู่นะคะคันนี้ลดราคาลงมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดนะคะ ดูท้ายคลิปกันได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Camry 2.5G ปี 2017 นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะบอกราคาให้กับคุณลูกค้าท้ายคลิปนะคะ คันนี้ลดราคาลงมาด้วยนะคะ คุณลูกค้าดูจนจบท้ายคลิปกันเลยนะคะ กับราคาเด็ดสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะจะได้เป็นระบบออโต้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีตัวที่เซ็ตเบาะ มาให้ด้วยนะคะ มือจับแบบโครเมียม ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มีระบบนะคะ BSM นะคะ ระบบกันลื่นนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าปุ่มพุชสตาร์ท พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น CD จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเบาะสีน้ำตาล ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามด้วยนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอสวยๆนะคะ เป็นหน้าจอ LED ขึ้นมาให้ นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 110,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ จอทัชสกรีนมาให้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธจอ Android นะคะ AM FM เล่นได้ Air Auto นะคะ คุณลูกค้าระบบออโต้มาให้ด้วยนะคะ ม่านไฟฟ้ามาให้นะคะ ได้เป็นม่านไฟฟ้ามาให้ นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงาม คู่มือต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งาน นะคะ แอร์เย็นสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถ Camry ราคาถูกๆอยู่ นะคะ คันนี้เลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคะ รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยของเขาจะตัดขอบด้วย ลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลตัดโดยด้ายสีน้ำตาลนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ภายในของเขามีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ มีแอร์หลังมาให้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็ม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะจะได้เป็นกระจกแบบออโต้นะคะมือจับแบบโครเมียม มีช่องใส่ของมาให้อีกด้วยนะคะเป็น ระบบออโต้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ที่พิงแจ้งเบื้องต้นว่าเขามีที่ม่านบังแดดมาให้นะคะไฟติดทุกดวงนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีพิงแขนมาให้สามารถหยิบจับในส่วนของที่เก็บสัมภาระได้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะภายในคันนี้ลูกค้าซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะอนุมัติผ่านรับรถกลับบ้านได้เลย นะคะมาดูกันต่อเลยนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระของเรานะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะพื้นที่ของเขากว้างขวาง นะคะสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ครบเครื่องยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือต่างๆนะคะริ้วรอยต่างๆด้านหลัง นะคะไม่มีนะคะชุดไฟท้ายของเขานะคะได้เป็นของแท้นะคะซีลทุกอย่างนะคะ จากลงไปลูกค้าจะเห็นรอยเล็บของพิงค์เลยนะคะเดิมๆของเขานะคะรอยเล็บ นี่หยิกให้คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆเลย นะคะนิ่มนะคะซิลิโคนรอยเม็ดอาร์ต ต่างๆเดิมๆกันเลยนะคะมาพร้อมกับไฟ2ป้ายนะคะแล้วก็กล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะทะเบียน3387นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Camry นะคะรถสไตล์ผู้บริหารพร้อมขายคันนี้ลดราคาลงมาแล้วด่วนๆเลยนะคะห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากับโปรโมชั่นดีๆค่ะฟรี90วันนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะแบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะตรงคานสังเกตจุกยางต่างๆจุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตนะคะกลมๆนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะจุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo นะคะ VVTi นะคะขนาดอยู่ที่ 2,500 นะคะภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาซีลของเขานี่ ลูกค้าหยิกเห็นแล้วเห็นรอยเล็บเลยนะคะซีลเดิม นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะแผ่นกันร้อนตรงนี้เราเก็บงานให้นะคะเราเก็บงานให้นะคะแล้วก็คันนี้นะมี warranty หลังการขายอีก30วันนะคะแล้วก็รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกๆรถราคารถสไตล์ผู้บริหารอยู่ แนะนำคันนี้เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Camry 2.5G ปี 2017 นะคะ คันนี้ลดราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ 689,000 บาทนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ตั้งอยู่ที่ราคา 689,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวด ออกรถฟรีดาวน์กับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆกันเลยนะคะขับฟรี 90 วันผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ